ครับ สวัสดีครับ จากช่องชัช ชัยภูมิ ชัยภูมิ ชัยภูมิบ้านเรานี่ครับ อันนี้ก็ลงขายให้อ้ายแน่ ลงขายอ้ายแน่ กับคันนี้นะครับ รถช่วงนี้กำลังเกี่ยวข้าวนะครับ กำลังเกี่ยวข้าวเลย ใครต้องการรถกับคันนี้ Mazda Thunder นะ เครื่องดีเกียร์ดีเลย สภาพโอเคในราคานี้ เดี๋ยวบอกราคาเลยก็ได้ 490,000 ไม่ใช่ เจ้าก็เข้าไป 49,000 49,000 49,000 โอเคนะท่าน ชัดเจน ใครสนใจก็ทักมาโทรมา เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรเจ้าของรถนะ โอ้ ในสภาพแบบนี้นะ แล้วเครื่องปกติด้วยนะครับ เครื่องปกติ ซื้อไปขนข้าว โอเค ทักมาโทรมาครับ สำหรับคันที่ขายก่อนหน้านั้นนะ บิ๊กเอ็มขายไปแล้วนะครับ อันนี้มาใหม่ บิ๊กเอ็มขายไปแล้วนะ ใครดูคลิปก่อนหน้านั้น คันนี้ก็รีบเลยครับ รีบเลยนะครับ